เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมข้อดีและจุดโดดเด่นของ Audio Mixer ที่มี USB Interface ในตัว หรือจะเป็น Audio Interface สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมเทปครับ พบกันในช่วง sounddd รีวิวครับ พบกับการรีวิว Product สินค้าง่ายๆ สไตล์ของผมครับสำหรับความหมายของ Audio Interface นะฮะผมจะพูดภาพรวมนะฮะทั้ง Audio Interface ที่ built in มากับ Mixer แล้วก็ Audio Interface โดยตรง โดยเจ้า Audio Interface เนี่ยไม่ใช่เป็นเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มีมานานแล้ว โดยเฉพาะในห้องบันทึกเสียงเนี่ยจะขาดเจ้าตัวนี้ไม่ได้ Audio Interface นะครับเป็นอุปกรณ์หรือว่าฟังก์ชันที่มีผลกับเสียงโดยตรงในการบันทึกเสียง ซึ่งลักษณะการทำงานของ Audio Interface เนี่ยนะครับเขาจะแปลงสัญญาณอนาล็อก เช่นอะไรบ้าง เสียงพูด เสียงร้อง เสียงเครื่องดนตรี ผ่านไมโครโฟน ผ่านสายสัญญาณมา Input เข้า Mixer หรือมา Input เข้าเจ้า Audio Interface โดยตรง พวกนี้เป็นสัญญาณอนาล็อกทั้งหมด เจ้า Audio Interface เนี่ยเขาก็จะแปลงสัญญาณตรงนี้ให้เป็นดิจิตอลก่อน แล้วนำต่อสัญญาณตรงนี้นะฮะผ่านช่อง USB ผ่านสาย USB หรือจะเป็นพอร์ตแบบ Thunderbolt เพื่อไปประมวลผลไปปรับแต่งในคอมพิวเตอร์ของเรา กระบวนการทำงานตรงนี้เขาเรียกว่า A to D Converter ครับ ซึ่ง A to D Converter ย่อมาจาก Analog to Digital นั่นเอง แปลงสัญญาณ Analog ให้เป็นดิจิตอลเพื่อให้พร้อมทำงานกับคอมพิวเตอร์ เมื่อทำการประมวลผลนะฮะหรือว่า process ปรับแต่งเรียบร้อยในคอมพิวเตอร์แล้ว เขายังสามารถนำส่งสัญญาณตรงนี้มาที่ Output เพื่อให้เรารับฟังผ่านหูฟังหรือลำโพงมอนิเตอร์นั่นเอง กระบวนการทำงานตรงนี้ครับเขาเรียกว่า ดี ทู เอ หรือ Digital to Analog เพื่อให้เราสามารถที่จะรับฟังคุณภาพเสียง สามารถ recheck เสียง สามารถตรวจสอบคุณภาพของงานที่เราทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยปกติแล้วเจ้า Audio Interface เนี่ยจะรองรับปฏิบัติการทั้ง Mac และ Windows ครับ อันนี้ก็คือความหมายนะครับ แล้วก็ลักษณะการทำงานของ Audio Interface นะครับ ก่อนที่เราจะเลือกซื้ออุปกรณ์ Audio Interface หรือ Audio Mixer ที่มี USB Interface มาให้ในตัวนะฮะ เราจะต้องดูค่าประกอบดังต่อไปนี้ครับ ค่า Bit Depth และค่า Sampling Rate ครับ มาดูค่า Bit Depth ก่อนนะครับ ค่า Bit Depth ความหมายของเขาคืออะไร ทำไมเราจะต้องให้ความสำคัญในการเลือกซื้ออุปกรณ์ตรงนี้ Bit Depth นะครับก็คือค่าความแตกต่างระหว่างจุดที่เสียงดังที่สุด และเสียงที่ค่อยที่สุด เขาเรียกว่า Dynamic Range นั่นเอง ยิ่งมีความแตกต่างนะฮะของความดังทั้ง สอง จุดเนี่ยมากเท่าไหร่ ก็จะทำให้มีมิตินะฮะของเสียงที่ลึกขึ้น เราจะได้ยินเสียงที่คมชัดมากขึ้น มีรายละเอียดสามารถที่แยกแยะนะครับได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตัวเลขที่เราเห็นเนี่ยก็จะเห็น สี่ บิต แปด บิต สิบหก บิต และ ยี่สิบสี่ บิต สรุปตรงค่า Bit Depth ตรงนี้นะครับ หากเราจะต้องเลือกซื้อเนี่ยซื้อที่มีค่า Bit Depth ที่สูงนะฮะก็จะให้รายละเอียดในการบันทึกสูงขึ้นไปด้วยครับ ต่อไปครับผมค่า sample rate ครับ ซึ่งผมจะอธิบายให้เห็นภาพชัดๆ ขอยกตัวอย่าง ค่อยๆ นึกตามนะฮะทีละช็อตนะครับ ผมจะเปรียบเทียบหากการมองเห็นของเราเนี่ยนะฮะภาพเคลื่อนไหวเสมือนจริง หรือเหตุการณ์ใดๆ ก็แล้วแต่ในวินาทีนั้นเกิดขึ้นจริงนะฮะที่เรามองเห็นมันเป็นจริง อันนี้เขาเรียกว่าการมองเห็นแบบอนาล็อกนั่นเอง แต่ระบบดิจิตอลจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ค่อยๆ นึกตามนะครับ เขาก็จะเก็บภาพเคลื่อนไหวตรงนี้นะฮะทุกเสี้ยววินาที เก็บข้อมูลตรงนี้เนี่ยเมื่อเวลาเรานำไปฉาย เขาจะเอาภาพที่เก็บทุกเสี้ยววินาทีนะมาต่อกัน ต่อกันทีละช็อตต่อกันยิ่งเยอะการเคลื่อนไหว ก็จะเลียนแบบความเป็นธรรมชาติได้เนียนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ถ้าเราถ่ายหรือว่าเราเก็บภาพการเคลื่อนไหว ไม่ละเอียดไม่ครบถ้วนเวลาเรามาต่อกันเป็นไงฮะ ภาพก็จะไม่ smooth ไม่ต่อเนื่องนั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเก็บภาพนะครับให้ได้มากที่สุดเพื่อเวลามาต่อกันแล้วเนี่ยมันก็จะมีภาพเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่องแล้วก็ smooth สมจริงครับ และไม่รู้สึกแตกต่างกับการมองเห็นในโลกความเป็นจริง อันนี้คือลักษณะของระบบดิจิตอล โดยความถี่ในการเก็บภาพต่อวินาทีเขาเรียกว่า frame rate นะครับ ส่วนในโลกของ digital audio เขาจะเรียกการเก็บข้อมูลนะฮะสัญญาณเสียงตรงนี้เรียกว่า sample rate นั่นเองครับ ซึ่งจะมีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์ครับ ซึ่งตัวเลขที่เรามักพบเห็นก็คือ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ แน่นอนว่าตัวเลขยิ่งสูงก็จะให้ความละเอียดของเสียงของไฟล์เนี่ยดีมากยิ่งขึ้น เยอะมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และแน่นอนครับในคลิปนี้นะครับผมมาพร้อมกับอุปกรณ์ที่เป็นตัวอย่างทั้ง Audio Mixer ที่เป็นแบบ Analog กึ่งกึ่งดิจิตอลนะครับและ Audio Mixer นะครับแบบดิจิตอลด้วย และสุดท้ายก็ยังมีตัวอย่างของ Audio Interface โดยตรงด้วยนะครับ ตัวอย่างแรก Audio Mixer จากค่าย Yamaha MG สิบสอง XUK เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง ตัวนี้เป็น Analog Mixer นะฮะขนาด สิบสอง Channel นะครับมาพร้อมแจ็คแบบ Combo นะฮะ Compressor ครับแล้วก็ เอส พี เอ็กซ์ Processor Effect นะครับที่ built in มาให้ถึง ยี่สิบสี่ โปรแกรมเสียง และที่สำคัญเลยนะฮะก็ built in USB Audio Interface ครับซึ่งสามารถที่จะนำสัญญาณตรงนี้ออกไปเพื่อบันทึกแล้วก็ playback กลับมาฟังได้นั่นเอง อันนี้ตัวอย่างตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวอย่างตัวที่สอง Soundcraft เอ็ม ศูนย์ แปด บี ที ตัวนี้เป็น Analog Mixer ขนาด แปด Channel สามารถที่จะเล่นเพลงในรูปแบบต่างๆ ได้อย่างมากมายครับ USB Thumb Drive ที่มีไฟล์เพลงอยู่แล้วเนี่ยมาเสียบ Input เข้า หรือจะเสียบเพื่อบันทึกเสียงก็ได้ครับ หรือเราจะบันทึกเสียงแบบมืออาชีพให้ได้ไฟล์คุณภาพสูงก็สามารถต่อช่อง USB Interface ที่อยู่ด้านหลัง ตัวอย่างที่ สาม Digital Mixer จากค่ายดังครับ Behringer รุ่น Flow แปด ครับ เป็น Digital Mixer ขนาด แปด Channel มี Plug-in ต่างๆ ที่ Built in เข้ามา ไม่ว่าจะเป็น Effect คุณภาพสูง Plug-in เกี่ยวกับไมโครโฟนนะครับ Plug-in เกี่ยวกับอุปกรณ์ Instrument นะฮะหรือว่าเครื่องดนตรี และเรายังสามารถที่จะใช้ช่อง USB Interface นะฮะที่อยู่ด้านหลังไปบันทึกเสียงได้ไฟล์แบบมาตรฐานสูงอีกด้วยนะครับตัวอย่างตัวที่ สี่ ครับผม Audio Interface จากค่ายดังครับ Solid State Logic ครับ ด้วย pre ไมค์คุณภาพสูงนะฮะที่ให้เสียงหนาอิ่มชัด การใช้งานที่ ง่ายไม่ซับซ้อนนะครับ นี่คือสี่อุปกรณ์ตัวอย่างในวันนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาเลือกอุปกรณ์นะครับ เพื่อให้ match ให้เหมาะกับลักษณะงานของเรา ว่าจะเป็น Audio Mixer หรือจะเป็น Audio Interface ดี หากวันนี้ลักษณะงานของเราต้องการบันทึกเสียงเล่นดนตรีสด ซึ่งแน่นอนว่า Input จำนวนเยอะๆ ต้องการที่จะปรับ gain ในตอนนั้น ต้องการที่จะ compress เสียงในตอนนั้น ต้องการที่จะปรับแต่ง อี คิว ในตอนนั้นนะฮะ หรือต้องการที่จะ send reverb ไปให้นักร้องนักดนตรีในขณะเดียวนั้น Audio Mixer ก็จะตอบโจทย์ในการทำงานลักษณะแบบนี้แบบ Real Time หรือจะไปประยุกต์ใช้ในงาน Streaming Facebook Live Podcast จัดรายการต้องการที่ปรับโทนเสียง ปรับ gain adjust process ต่างๆ ณ ตอนนั้น Audio Mixer ทั้ง Analog แล้วก็ Digital เนี่ยก็จะตอบโจทย์นะครับ หากคุณผู้ชมนะฮะทำงานใน Home Studio เป็นหลักทำงานเพลง สร้างสรรค์ผลงานเพลง ต้องการบันทึกนะฮะทีละส่วนทีละชิ้นของนักร้องหรือว่าชิ้นดนตรีแล้วไปเรียง track กันที่โปรแกรมทำเพลงที่ DAW หรือว่า Digital Audio Workstation ไปปรับ อี คิว Compress เสียงนะฮะ เพิ่ม Reverb ในโปรแกรมในซอฟต์แวร์เนี่ย เจ้า Audio Interface แบบนี้จะตอบโจทย์มากกว่าครับ เนื่องจากว่า Audio Interface เนี่ยก็จะมีชิปประมวลผลเฉพาะเจาะจงนะครับ จะทำให้การประมวลผลที่รวดเร็ว แล้วก็ให้ latency หรือว่าความหน่วงที่ต่ำมากๆ อันนี้ก็จะตอบโจทย์นะฮะในลักษณะการทำงานที่เฉพาะเจาะจงเน้นคุณภาพ ซึ่ง Audio Interface นะฮะก็จะมีหลายเกรด ตั้งแต่เกรดมาตรฐานจนถึงเกรดสูงๆ แล้วก็มีแบบ Two Track แล้วก็ Multi Channel ให้เลือกใช้งานครับ ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันไป สรุปตรงจุดนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็น Audio Mixer ที่เป็นแบบ Analog หรือว่า Digital ที่ Built-in USB Interface มา หรือ Audio Interface หากเราจะเลือกไปใช้งานอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องดูถึงลักษณะนะฮะการใช้งานของเราเป็นหลัก และนี่ก็คือข้อดีนะฮะของอุปกรณ์ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ หากทุกท่านสนใจ product อุปกรณ์ที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ สามารถที่จะติดต่อสอบถามกับน้องๆ ทีมงานฝ่ายขายได้ทุกช่องทางเช่นเคยครับ หรือเบื้องต้นสามารถที่จะไปเยี่ยมชม ดับเบิลยู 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 ดอท sounddd dot shop ครับ เพื่อชมฟีเจอร์ฟังก์ชันพร้อมกับราคาของทุกรุ่นนะครับ รับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลาผมอัพคลิปลงใหม่ๆทุกครั้งนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลารับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบครับ สำหรับวันนี้ผมพร้อมทีมงานขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณและสวัสดีครับ